ถ้าพูดถึงสังคมนะครับ เห็นเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเรียนในโรงเรียนคนไทยอ่ะก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเลย แต่พอเรียนเรียนฝรั่งในอินเตอร์เขาก็จะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งให้เด็กขวนขวายเองอะไรเงี้ย รูปแบบเนี้ยมันจะทำให้เด็กสองคนโตมาแล้วสำเร็จ success ต่างกันยังไงหรือเปล่าครับ
มันก็ต้องต่างกันนะแต่ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรดีหรือไม่ดีนะ
อืม อืม
ผมคิดว่าโรงเรียนฝรั่งเนี่ยผมก็เรียนโรงเรียนฝรั่งมา
ครับ
แล้วก็ผมก็เคยเรียนโรงเรียนไทยมาตอนเด็ก
ครับ
ผมคิดว่าโรงเรียนไทยเนี่ยไม่ได้สอนให้เราแสดงออก
อ่า
แต่โรงเรียนฝรั่งเนี่ยเขาบังคับให้เราแสดงออก
อ่า
นะครับการแสดงออกเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าคนไหนแสดงออกเนี่ยครูจะให้รางวัล
อ่า อ๋อ
และทุกคนก็แย่งการแสดงออก
<laughs> อ่าฮะอ่า
ดังนั้นถ้าใครที่ฉวยโอกาสนั้นมากกว่า
อืม
เขาก็จะเป็นจุดเด่นของโรงเรียนของห้องเขา
อ๋อ
นี่มันเป็นการสร้างนิสัย แต่คนไทยเนี่ยอาจจะตรงกันข้าม
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนเขาเปลี่ยนไปแค่ไหนนะแต่ถ้าจับจุดประเด็นใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ทางยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเขาจะเน้นการแสดงออกและการมั่นใจนะเวลาพูดอะไรเนี่ยต้องต้องแสดงว่าเราเรามั่นใจ
เป็นตัวเองอืม อ่าฮะ
ถูกผิดไม่เป็นไรอ่ะก็พูดได้ก็เหมือนกับ President Trump เนี่ย เป็นตัวเป็นอเมริกันร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แสดงออกเขาไม่สนใจว่าผิดถูกแต่ขอให้เขาดูดี
<laughs> อะฮะ แล้วเรื่องของ connection ล่ะครับผมเห็นหลายคนเนี่ยเฮ้ยเอาลูกไปเรียนโรงเรียนโรงเรียนดีๆเดี๋ยวโตกันจะได้รักกันนะแล้วแบบใหญ่ๆโตๆเหมือนกันอันเนี้ยเกี่ยวไหมครับ
โอ้ยนี่ มันก็เกี่ยวมันก็เกี่ยวเพราะว่า
แบบ
connection นี่มันมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยโบราณนี่เขาก็จะมี pub school อะที่คนรวยเนี่ยเขาก็จะไปเรียนที่
อ๋อ
pub school ด้วยกัน แล้วเขาก็เจอ
ครับ
connection ไอ้เรื่องนี้มันห้ามไม่ได้หรอกแต่ผมคิดว่า connection อย่างเดียวมันไม่ได้ทำให้คนไปสุดอะแต่ผมคิดว่าเด็กมันต้องมีความเก่งความฉลาดและความกล้า
อืม
แล้วก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง
อืม
เราก็ต้องค่อยๆเลี้ยงลูกผมก็มีลูกอะนะ
ครับ
ต้องค่อยๆให้เขาท้าทายเป็น step อะ เขาอายุเท่าไหร่ควรทำอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เด็กคนไทยไม่ทิ้งนะเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กคนไทยจะเอาเวลาไปเรียนหนังสือเยอะอะ
อืม อืม อ๋อเรียนหนังสือเยอะ
และร่างกายมันเลยไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
คือแข็งแรงที่สมองแต่ร่างกายมันไม่
อืม
physical อ่ะ
ผมเริ่มเห็นภาระ connection ก็สำคัญ ก็คือบางครั้งเนี่ยคนรวยเอาลูกเรียนที่โรงเรียนดีๆยอมจ่ายแพงเพื่อว่าจะสร้าง
อ่า
connection
ใช่
ส่วนเรื่องระบบการเรียนมันก็อาจจะมีทั้งดีทั้งเสียถูกไหมแต่ว่าฝรั่งอาจจะได้มุมของความมั่นใจ
อ่า
ซึ่งเนี้ยเขาก็จะแบบโดดเด่นเฉิดฉายในอนาคตถูกไหมครับถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดอาจจะใช้
อืม อ่าอ่า
media หรือภาษาอังกฤษเป็นหนังสอนลูกได้แต่คุณต้องอยู่อยู่คุยกับเขาด้วย
อ่าเราต้องให้เวลาเขาแต่ผมว่าที่ต่างจังหวัดเราก็จะได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้ความเป็นธรรมชาตินะเพราะจริงๆแล้วถ้าเราจะมีความสุขอะนะ
อ่า อืม
เราต้องอยู่ใกล้ธรรมชาติ
โอ้
ฮะ
โอ้ประทับใจมากก็เดี๋ยวจะเอาไปปรับในการเลี้ยงลูกแล้วก็สอนลูกด้วยนะขอบคุณ Daddy Boon มากวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ครับครับ สวัสดีครับ